สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับสู่รายการ Max New Gen นี่คือ Max มวยไทย Generation ใหม่ครับประเด็นที่ผมจะหยิบมาคุยในวันนี้นะครับคือย้อนไฟต์ดังปั้นตำนานครับ
ครับ
อยู่กับผมนะครับ Nox Max มวยไทยและนี่คือ Pitching Max มวยไทยที่หลายๆคนน่าจะจำได้ครับย้อนไฟต์ดังในวันนี้นะครับผมจะหยิบประเด็นมาวิเคราะห์นะครับหมัดต่อหมัดศอกต่อศอกเลยครับด้วยเทคนิคการชกหรือว่ากติกาการต่อยจะเป็นยังไงครับวันนี้ผมมีพี่จิ้งแม็กซ์มวยไทยที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นมาให้ข้อมูลด้วยครับ
วันนี้เนี่ยเราจะนำไฟต์ดังในอดีตหรือไฟต์สนุกๆในอดีตเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมโดยการวิเคราะห์จากพวกเราทั้งสองคนนะฮะแล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้อินกับความสนุกซึ่งวันนี้ครับเราจะย้อนกลับไปปี
ครับ
2562 กับรายการ Max มวยไทยซึ่งเป็นไฟต์ซูเปอร์โบนัสถือว่าไฟต์ดุเดือดเลยครับเป็นการเจอกันระหว่างลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนครับนักชกจากสปป.ลาวกับทางด้านเจ้าเทิดไทยเล็กมวยไทยหวี่หมิงนักชกดาวรุ่งจากประเทศไทยซึ่งคู่นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 มกราคมปี 2562 ซึ่งเป็นคู่ในประวัติศาสตร์และคู่เปิดศักราชของปี 62 ด้วยครับ
ถือว่าย้อนไปแบบ 5-6 ปีที่ผ่านมาเลยนะครับพี่จิ้งครับ
ครับถือว่าเป็นไฟท์ที่พลาดไม่ได้เราจึงหยิบยกคู่นี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ
เราไปดูกันเลยไหมพี่
ไปกันเลยครับ
ตัดภาพเข้าบรรยากาศช่วงมกราปี 62 เปิดหัวมานี่คือคู่แรกไหมครับพี่ในรายการ
คู่นี้เนี่ยเป็นคู่แรกครับพี่น็อกคู่นี้ถูกจัดไว้ในคู่ที่ 1 ของรายการเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 มกราคมปี 2562 ด้วยความที่เป็นดาวรุ่งทั้งคู่ในขณะนั้นเนี่ยทางด้านเจ้าเทิดไทยเล็กครับนักชกในมุมแดงเนี่ยวัย 15 ปี ชื่อจริงก็ชื่อนายสุชาติมาเยอะครับจากอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ครับของทางด้านร้อยตรีทวีสุกันธาครับ ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หมวดวีครับแต่ว่ามาใช้สีเสื้อของค่ายมวยมวยไทยหวีหมิง ดาวรุ่งครับคนนี้ส่วนมุมน้ำเงินครับนี่คือน้องชายแท้ๆเลยครับที่คานตามกันมาของเจ้าเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนนี่ก็คือลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนครับหรือว่านายทองรอนสวัสดี เมื่อปี 62 นั้นเขาวัย 20 ปีครับส่วนสูง 160 เซนติเมตรก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยค่ายแสนสุขยิมครับของคุณเหมือนคิดแสนสุขหรือว่าคุณน้อยบ้านโป่ง พี่น็อกนี่คือลีลาการไหว้ครูเขาเรียกว่าตบมะผาบ
ลีลา ตบมะผาบ
เป็นเอกลักษณ์ของค่ายมวยศิษย์หมวดวีเลยนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของทางภาคเหนือด้วยรูปร่างสรีระเนี่ยเล่าให้ฟังกันก่อนนะครับทางด้านเทิดไทยเล็กเนี่ยเตี้ยกว่า แล้วก็อายุน้อยกว่าส่วนทางด้านลาวสตาร์เนี่ยอาจจะลอยกว่าเล็กๆครับแต่ว่าคู่นี้การันตีให้อย่างหนึ่ง บู๊ทั้งคู่
ก็คือดุเดือดแน่นอนเราตัดภาพไปดูกันเลยไหมพี่
แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
ไปกันครับ
นี่ครับให้ดูกันอย่างนี้ก่อนว่าเปรียบเทียบสรีระครับ ส่วนสูงนั้นได้ลอยกว่าครับนักชกในมุมน้ำเงินจากสปป.ลาวด้วยครับนี่คือลาวสตาร์ปุ๋ยโฟร์แมนโอ้โหเปิดเกมมาเป็นไงพี่น็อก
เอาเลยครับไม่หยุดเลยครับตั้งแต่สิ้นเสียงระฆังก็คือเทอดไทยเล็กนี่บุกก่อนเลยครับบู๊ก่อนเลยพี่
อยากจะเล่าให้ฟังย้อนกลับไปเมื่อวันนั้นนะคู่นี้เป็นคู่แรกของรายการนะครับทำเอาผมเนี่ยแทบจะหมดแรงตั้งแต่คู่แรกเลยเพราะดูกันท่านผู้ชมเขาใส่กันไม่มีหยุดเลยครับนี่คือยกแรกนะครับโอ้หมัดมาศอกมาหมัดมาศอกมาครับโอ้ยทีต่อทีครับแข้งของทางด้านลาวสตาร์เจอซ้ายของทางด้านเทอดไทยเล็กครับ
ต้อง
โอ้ดูครับนี่เป็นไงพี่น็อก
บอกว่าเทอดไทยเล็กนี่คือกลัวที่จะเข้าไม่ถึงหรือเปล่าครับพี่เห็นจังหวะของลาวสตาร์สูงกว่ายาวกว่าต้องเข้าไปก่อนแต่เพื่อจะปิดรูโหว่ตรงนี้
ก็แน่นอนครับมวยรูปร่างสรีระตัวเล็กกว่ามันต้องลงทุนครับแล้วสไตล์ของเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วด้วยทั้งค่ายของค่ายมวยสิทธิ์หมดวีเนี่ยเดินทุกคนครับ เจ้าเทอดไทยเล็กนั้นมีดีกรีเป็นแชมป์มวยไทยตัดเชือกด้วยนะ ในก่อนที่จะมาชกกับหนูลาวสตาร์ดูครับจังหวะฮุกซ้ายจิ้มลำตัวครับนี่ครับแทงด้วยซ้ายคาไว้เลยครับ โอ้เร่งก่อน speed ต้นดีครับทางด้านเทอดไทยเล็ก
ทักทายแบบนี้ลาวสตาร์นี่ต้องฝืนขึ้นมาสู้ให้ได้ละครับนี่จังหวะออกของลาวสตาร์ก็ไม่แพ้เหมือนกันครับพี่อาวุธหนักแน่นเหมือนกันครับนี่ดูจังหวะขวาของลาวสตาร์เข้าไปโดนเหมือนกันครับทางด้านของเทอดไทยเล็กโอ้โหเทอดไทยเล็กนี่ต้องบอกเลยว่าออกไม่หยุดจริงๆครับอาวุธ เบิ้ลคู่อัดคู่อัดเหนียวไปเรื่อยๆแหละครับดูดินวดกันไป
จะให้บรรยายไปทุกช็อตเนี่ยคงไม่ทันพี่น็อกดูครับขวานั้นหลุดจิ้มลำตัวตบเลยฮุกแล้วเสริมด้วยแข้งอีกทีครับเทอดไทยเล็กเร็วเหลือเกินครับนี่ครับคิดช้าทำช้าต่อยกับเทอดไทยเล็กลำบากพี่น็อกดูครับลาวสตาร์เหมือนยังออกไปในจังหวะที่2ยังช้ากว่าเจ้าเทอดไทยเล็กอยู่นิดหนึ่งครับ
ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เปิดยกมานี่ยังไม่หยุดเลยนะพี่จังหวะออกอาวุธนี่คือสับกันตลอดเลยครับต่างคนต่างออกหมัดออกแข้งกันเลยครับ นี่แหละครับจังหวะโอ้โหเทอดไทยเล็กเตะเข้าไปครับโดนเหมือนกันนี่ลาวสตาร์ก็อาวุธหนักครับพยายามที่จะถีบไว้ครับ
คู่นี้เนี่ยเขาว่ากันว่าครับใครถอยใครแพ้ครับเพราะเป็นสไตล์เปิดเกมทั้งคู่และก็ไม่มีใครถอยให้กันครับนี่ครับทีมงานเจ้าเมืองลาวเมื่อสักครู่นี้ครับแหม พยายามให้น้องชายนั้นเสริมศอกครับจิ้ม
เสริมศอกเสริมศอก
แล้วศอกเอามาเดินแล้วครับทางด้านลาวสตาร์เจอซ้ายของทางด้านเทอดไทยเล็กก็สวนด้วยหมัดได้ครับลาวสตาร์ เอาละครับทีต่อทีคุณทีผมที แล้วแข้งอีกทีครับลาวสตาร์โอ้เริ่มเปิดเกมบ้างครับในช่วงปลายยกที่1ครับ
เทอดไทยเล็กก็ไม่หยุดนะครับนี่เสียบกันต่อเนื่องครับเดินอย่างเดียวเลยครับลาวสตาร์เดินมาเทอดไทยเล็กเดินกลับนี่ฮิรันวนแผ่นดินครับพี่โอ้โหไม่ธรรมดาครับลาวสตาร์อย่าให้ได้ออกอาวุธครับในช่วงของปลายยกที่1ครับ
ไม่มีกลัวเลยครับเด็กวัย15 ปีเท่านั้นครับ
โดนโอ้โห
มักชกในมุมแดงโอ้แล้วก็หมดยกแรกครับโอ้คึกคักเหลือเกินครับนี่นะครับท่านผู้ชมครับความสนุกครับของรายการ Max มวยไทย ย้ำกันอีกครั้งคู่นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 มกราคมปี 2562 นะครับ
6 ปีที่ผ่านมานะพี่ยังสนุกมันขนาดนี้เลย
3 นาทีซัดกันต้องบอกว่าไม่มีพักไม่มีเว้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูภาพช้าก่อนครับ นี่ครับ1 2แล้วเติมด้วย3มี3มี4มีเสริมตลอดเป็นนักชกที่ต้องบอกว่าคอยเติมอยู่ต่อเนื่องครับร่างกายดีสภาพดีครับทางด้านเทอดไทยเล็ก
มาดูยกที่2กันต่อครับพี่โอ้โหยังไม่สิ้นเสียงระฆังเทอดไทยเล็กนี่ลุยไปก่อนแล้วครับดูเตะซ้ายเข้าลำตัวไม่หยุดโดนทางด้านลาวสตาร์เกี่ยวไว้ นี่พยายามที่เขี่ยล่างครับแข็งจริงๆครับเทอดไทยเล็กเอาไม่ลงจริงๆครับ
อย่างที่พี่น็อกบอกท่านผู้ชมเลยครับว่าตีระฆังในตีปุ๊บเนี่ยเดินปั๊บครับ ของได้เสียบเริ่มเปลี่ยนเกมแล้วครับพี่น็อกถ้าท่านผู้ชมสังเกตครับลาวสตาร์พยายามจะเร่ง speed ทั้งการออกอาวุธแล้วก็ความคิดเร็วทำเร็วขึ้นครับ
ต้องออกมาแก้เกมในยกที่2นะครับเจอความไวของเทิดไทยเล็กเข้าไปนี่ต้องแก้เกมให้สุดแล้วครับนี่ศอกของทางด้านของลาวสตาร์
นี่ครับจิ้มลำตัวตบด้วยฮุกขวาครับลาวสตาร์สวนคืนเทอดไทยเล็กพยายามจะคล้องกดลงมาเด้งด้วยซ้ายครับนอกก็ได้พี่น็อกในก็ได้ครับ
ได้หมดครบเครื่องจริงๆครับ โอ้โหเสียจังหวะนิดนึงครับทางของลาวสตาร์
ก็ต้องเป็นที่น่าชื่นชมน่าปรบมือให้และก็ดีใจแทนโปรโมเตอร์ผู้จัดนะครับคู่นี้โอ้ผ่านไปแค่1ยกกับอีกครึ่งยกเศษของยกที่2เนี่ยโอ้ไม่มีหยุดเลยครับนี่ครับเดินเข้ามาโดนจิ้มซ้ายแล้วก็เติมด้วยเข่าขวางหน้าแล้วเอาไม่ได้ครับแม่จะคืนไม่ทันครับลาวสตาร์
โอ้บรรยากาศกองเชียร์ด้านล่างเนี่ยผมอิจฉาในวันนั้นจริงๆครับพี่จิ้งครับ
เป็นรูปเกมที่สนุกครับลาวสตาร์พยายามจะเสริมด้วยกำปั้นยัดด้วยเข่าขวายัดอีกทีมีเหมือนกันครับมีดีเหมือนกันครับเจ้าลาวสตาร์ครับนักชกจากปากเซนะครับสปป.ลาว
ตัวแทนจากฝั่งลาวครับนี่ขนมาถึงประเทศไทยเจอหมัดขวาโอ้โหต่างคนต่างแลกจริงครับ
นะครับพยายามจะคล้อง ยกนี้เห็นได้มากขึ้นนอกจากวงนอกก็มีวงในแหละครับเสริมเข้ามาล็อกได้พามาที่หน้าบ้านตัวเองลาวสตาร์ตีก่อนกดลงมาเทิดไทยเล็กแม่ช้าเหมือนกันครับ โอ้ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยปลายยกที่2ยังไม่แผ่วเลยนะครับทั้งคู่
อึดจริงๆครับทั้งคู่โอ้โหลากไปตีข้างเชือกเลยครับทางด้านของเทิดไทยเล็กโอ้โห กรรมการจับแยกออกมาครับสู้กันกลางเวทีกันต่อเสียบเข้าไปครับเทิดไทยเล็กโอ้โหเดินบูจริงๆครับ
โอ้ยคู่นี้เนี่ยใครบอกไม่สนุกนี่ให้ผมให้หยิกทีนึงเลยครับ มันจริงๆครับไม่มีแผ่วแล้วโอ้โหดูกองเชียร์ของมุมน้ำเงินครับทั้งลาวเมืองลาวแล้วก็อาจารย์มิตรใหม่สอรุ่งนครเทรนเนอร์ของค่ายแสนสุขยิมนะครับ
พี่เลี้ยงนี่สั่งให้ลุยสั่งให้ลุยตลอดเวลาละครับไม่มีหยุดเลยครับนี่เตะซ้ายไปอีกทีนึงเข้าลำตัวงัดเข้าในวงในโอ้โหโดนเข่าของด้านของลาวสตาร์เหมือนกันนี่ต่างคนต่างแลกครับโอ้โหไม่ยอมจริงครับทางด้านเทิดไทยเล็ก
โอ้นอกเหนือจากมันบนเวทีดูด้านล่างครับโอ้ นั่นครับใส่สูทก็คือร้อยตรีทวีสุกันธาครับหัวหน้าค่ายกับเจ้าเดินชนสสนิยมครับอดีตมวยดังเลยครับเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายนี่ก็คืออาจารย์ของเจ้าเทอดไทยเล็กครับ โอ้ศิษย์เป็นยังไงลูกพี่เป็นแบบนั้นครับ
ผมเลยอิจฉาท่านผู้ชมที่ชมในวันนั้นจริงๆครับน่าจะมีความสุขมากๆแล้วครับหมดยกที่2ครับโอ้โห
โอ้โห
สุดๆ
เป็นการบ้านข้อที่ไม่ง่ายครับของทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งเจ้าเทิดไทยเล็กครับนี่ครับกับทางด้านลาวสตาร์ผ่านไปแล้ว6นาทีเต็มๆพี่น็อก6นาทีนี้แกใส่ไม่ยั้งสักวินาทีเดียว
นี่คือภาพช้าในยกที่2นะครับต่างคนต่างแลกแล้วครับดูโหกำลังจะกระโดดเข่าลอย สายนี่คือจังหวะช่วงพลาดไปนิดนึงครับ
มีหลักมีเหลี่ยมมีครบทุกรูปแบบครับ มาท่านผู้ชมครับ3นาทีสุดท้ายเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผลแพ้ชนะมันต้องวัดกันที่ยกนี้ครับ2ยกที่ผ่านมาทำมาดีทั้งคู่พี่น็อกแต่ว่ายกนี้มันเป็นยกตัดสินสไตล์แม็กมวยไทยต้องมวยเดินครับใครเดิน ได้เครดิตครับ
ได้เครดิตนี่คือยกชิงดำแหละครับยกที่3เปิดมานี่ยังไม่หยุดชกอีกเหมือนเดิมแล้วครับโอ้โห พลังของหนุ่มวัย15ปี
แน่นอนครับคลึกครับ
เดินไม่หยุด
คนหนึ่ง15คนหนึ่ง10คนหนึ่ง20นะครับพยายามเปิดเกมไล่ตีด้วยซ้ายตีย้ำเข้าไปอีกโอ้เอาแรงมาจากไหนมีกี่ปอดกันเนี่ยครับทางด้านเจ้าเทเทเล็ก โอ้โหกรรมการแยกสับมือปุ๊บนี่แกกระโดดเข้าหานะพี่น็อกดูดิ
นี่แล้วโอ้โหก่อตีไม่หยุดเลยครับในวงในเป็นทางด้านเทิดไทยเล็กนะครับโอ้โหพยายามที่จะดันเข้าวงในตีตลอดนี่แหละครับโอ้ยพลาดลื่นไปครับทางด้านของเทิดไทยเล็ก
เอาละครับขยับไล่ตอนต่อขวาของลาวสตาร์เจอซ้ายของเทิดไทยเล็กลาวสตาร์เสียบในนี่ครับก็พยายามจะเสริมที่วงในมาด้วยครับ ถ้า ดูดีๆครับกองเชียร์ของมุมน้ำเงินพยายามจะให้ลาวสตาร์นั้นต่อยหมัดมากขึ้นครับแต่เดี๋ยวดูทำได้ไม่ได้ซ้ายมาเจอกับปั้นเอาก็สวนดิครับ โอ้คุณทำได้ผมก็ทำได้ครับ เอาละครับวงในพี่น็อกยัดเลยครับลาวสตาร์
นี่ เกี่ยวตียัดเข้าไปครับโอ้โหเข่าของเทิดไทยเล็กก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วครับ
โอ้บรรยากาศมวลความสนุกครับ ยังไม่หยุดอีกครับทางด้านเทิดไทยเล็กโอ้โหลาวสตาร์คิดยังไงต่อวงในสิพยายามจะเด้งด้วยซ้ายลาวสตาร์ยัดไหมไม่ทันครับ เอาแยกมากลางเวที เทิดไทยเล็กยังเป็นฝ่ายเดินลาวสตาร์เขี่ยขาหน้าไม่ได้เอาละครับโดนเสียบซ้าย เด้งด้วยซ้ายอีกทีครับ โอ้แล้วกดเลยครับ นี่ครับยังคงแลกวงในเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีใครไปดูดีกว่ากันนะครับแต่ว่ามันตัดลดตัดทอน สภาพร่างกายและความเหนื่อยล้าของคู่ต่อสู้ได้
ใช่แล้วครับพี่จริงครับนี่ถีบไว้ครับทางด้านของลาวสตาร์อ้าวเหลือไปมองนาฬิกาในช่วงของปลายยกที่3นะครับยกตัดสินนี้เตะล่างไปทีนึงครับพยายามที่จะเฮือกสุดท้ายแล้วครับของลาวสตาร์ต้องอัดเข้ามาแล้วครับ
ก็เรียกว่ามีเท่าไหร่ครับแรงที่เก็บไว้เนี่ยแหล่งสะสมพลังงานส่วนไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วครับ ทีมงานก็ไม่ได้ให้ผ่อนเกมเลยครับทางด้านสิทธิ์หมดวี ขยับเกาะในอีกครั้งตีด้วยขวาลาวสตาร์ลูดได้ไหมพยายามจะปาดหน้าขวางแต่โอ้ยมีเสริมศอกครับ
โอ้ยพยายามจะสับศอกโอ้โห
ก็ผู้ชี้ขาดนั้นกรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อยนะครับพยายามแยกออกมากลางเวทีอีกครั้ง แล้วโอ้ย
โอ้โหเทลงไปเลยครับนี่ช่วงปลายยกที่3ใกล้แล้วเข้ามาแล้วครับยังไม่หยุดเลยครับนี่เตะล่างไปทีนึงครับทางด้านของลาวสตาร์ โดนเทอไทยเล็กบวกเข้าในวงในต่างคนต่างแทงเข้าไปแล้วครับ
เวลาก็จี้เข้ามาทุกทีครับการนับเวลาถอยหลังครับ ลาวสตาร์เสริมเสียบและสุดท้ายครับครบ3ยกเรียบร้อยครับพี่น้องครับคู่นี้เอาเป็นว่าผลออกมาอย่างไรยังไม่ทราบแต่ว่าชกตั้งแต่วินาทีแรกของยกแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายเลยครับ
ละครั้งแรกกับละครั้งสุดท้ายผมว่ามันคนเดียวกันเลยพี่หน้าตายังไม่หมดแรงเลยครับก่อนจะไปชมผลการแข่งขันเนี่ยมาดูประมวลภาพช้าทั้ง3ยกกันบ้างครับนี่จังหวะบวกกันครับใส่ ตีเข้าหูออกหมัดไม่หยุดจริงๆครับทางด้านของเทิดไทยเล็ก
นี่ครับจิ้มนี่เป็นศอกครับแล้วเกี่ยวเนี่ยอย่างแรกที่มีคือแข้งซ้ายครับทางด้านเทอดไทยเล็กและอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปเลยว่าไม่ได้มีมาทีเดียวครับแกมาเนี่ยยกมาเป็นพวกเลยครับ ท่านผู้ชมผ่านไปแล้ว3ยก เดี๋ยวมาดูการตัดสินกันเดี๋ยวเรามาเฉลยกันครับว่าใครจะได้รับการชูมือและหลังจากนี้
ใช่
เราจะมีบทวิเคราะห์และก็คำถามจากพี่น็อกมาถามกันด้วย
ผมเตรียมคำถามมาด้วยความที่1คือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์2คืออาจจะไม่รู้กติกา 100% อยากมีคำถามให้พี่จิงได้วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันหน่อยบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไง มาดูผลกันก่อน
และผลการตัดสินครับนี่คือเทิดไทยเล็กมวยไทยวีหมิงครับหรือว่าเทิดไทยเล็กสิทธิ์หมดวีเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปได้โอ้โหดูแกสะใจนะ
สุดๆครับจริงๆผมอยากให้ rematch อีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยพี่น่าจะ คู่ขี้สูสี ถ้ากลับมา rematch กันอีกเนี่ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับปัจจุบันเนี่ยทางด้านเจ้าลาวสตาร์เนี่ยเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้วก็แชมป์105 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยไปแล้วปัจจุบันเนี่ยเขาวัย
โอ้
25 ปีแล้วก็ยังโลดแล่นอยู่แต่ส่วนใหญ่จะชกไปในรูปแบบมวยไทย5ยกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
เอาละครับส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงเจ้าเทิดไทยเล็ก สิทธิ์หมดวีหรือมวยไทยวีหมิงเนี่ยปัจจุบันน้องต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยน้องเสียชีวิตไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ช่วงท้ายรายการของเรามีคำถามจากพี่น็อกครับที่จะมาถามพี่จิ้ง
ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert ไปให้ด้วยมันอาจจะต้องมีภาพ
ได้
slow motion เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ได้เห็นภาพไปด้วย
ได้ครับ
นะครับบทวิเคราะห์แรกอยู่ที่ช่วงปลายยกที่1ครับพี่มันเป็นช่วงจังหวะที่ระฆังของยกที่1หมดแต่มันมีช็อตที่ผมนั่งดูกอไปกอมา
ครับ
ผมว่าระฆังดังก่อนเตะ พี่ดูช็อตนี้ให้ผมหน่อยครับ ในช่วงของปลายยกที่1นะครับพี่ ในช่วงของลาวสตาร์ที่จะสาดแข้งขวานะครับ สิ้นเสียงระฆังพอดีครับนี่คือช็อตที่พี่จิ้งต้องวิเคราะห์ให้หน่อยครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกับช็อตนี้ผิดกติกาไหมหรือว่า
คือเอาจริงๆนะครับย้อนกลับไปคือ ถ้าตามกฎกติกาเนี่ยระฆังตีเนี่ยควรหยุดแล้ว
ควรหยุดแล้ว
รวมไปถึงกรรมการก็จะแยกนักชกทั้งคู่เนี่ยออกจากกันให้ได้ไวที่สุดแต่ว่าตามความเข้าใจแล้วก็ภาพแล้วรวมไปถึงบรรยากาศภายในสนามณเวลานั้นเนี่ยเจ้าลาวสตาร์แล้วก็เทิดไทยเล็กเนี่ยเขาออกอาวุธกันตลอดแล้วจังหวะเนี้ยคือง้างออกไปแล้วแหละผมว่าตามความเข้าใจในลาวสตาร์เนี่ยแลกกันมาตลอดแล้วเป็นจังหวะที่ยกออกมาพอดี แล้วมันยั้งไม่ทัน
ยังไม่ทัน
ซึ่งโอเคแหละถามว่ายั้งได้ควรยั้งแต่ด้วยความที่น้องเนี่ยเลือกออกอาวุธมาแล้วแล้วเนี่ยระฆังตีพอดีมันทำให้ยั้งไม่ทันอาจจะมีผิดพลาดไปโดนคู่ต่อสู้บ้าง นะครับซึ่งถามว่ายั้งได้ขอโทษได้ก็ควรขอโทษนะครับเพราะว่าจบเกมไปแล้วหรือว่าระฆังตี จังหวะสุดท้ายไปแล้วแต่ว่าเสริมอีกหนึ่งเรื่องคือต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ท่านผู้ชมบางทีเนี่ยนักมวยเขาใส่กันหรือว่าออกอาวุธกันมาตลอด ในยกนั้นๆอาจจะมีอาการเหนื่อยล้าอาจจะมีอาการหูอื้ออาจจะเป็นจังหวะที่ได้ยินเสียงระฆังไม่ทันก็ได้ครับตอนนี้
ช่วงจังหวะหายใจเร็วนะพี่ทุกคนถ้าออกกำลังกายก็จะมีความหูอื้อกันอาจจะไม่ได้ยินสิ้นเสียงระฆังแต่ว่ากรรมการก็พยายามเข้ามาห้ามได้ทันผมแค่สงสัยนะพี่ว่าถ้าสมมุติว่ามันโดนเต็มๆหรืออาจจะทำให้แบบก้านคอไปเลยเนี่ย
ใช่
พี่ว่าผิดกติกาไหมหรือว่าควรปรับยังไงอันนี้สมมุตินะไม่ใช่เหตุการณ์นี้นะถ้ามันเกิดมากกว่านี้
ถ้า คือตามความเป็นจริงเนี่ยถ้าระฆังตีแล้วแล้วมีการจังหวะแถมหรือตามน้ำหรือทำให้อาวุธของตัวเองเนี่ยโดนคู่ต่อสู้ในขณะที่ระฆังตีไปแล้วเนี่ย
ครับ
ซึ่งจริงๆก็ถือว่าผิด
ผิดกติกา
ครับถ้านักชกที่โดนนะครับหรือว่าคู่ต่อสู้ที่โดนไปแล้วไม่สามารถขึ้นมาชกต่อได้แสดงว่า นักชกที่ออกอาวุธไปนั้น อาจจะแพ้ฟาวล์ได้
ก็คือโดนปรับฟาวล์
ถูกต้องครับก็คืออย่างที่เรียนนะครับถ้าฝ่ายที่โดนไม่สามารถขึ้นมาชกต่อได้นะครับและมีการดูภาพช้าหรือจากการตัดสินของผู้ตัดสินบนเวทีรวมไปถึงประธานเทคนิคถ้ามองว่าระฆังตีไปแล้ว นะครับก่อนที่อาวุธจะโดนคู่ต่อสู้ อาจจะถูกปรับแพ้ฟาวล์ได้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้เรื่องกติกาจริงๆนะครับพี่นี่คือ คำถามแรก
ครับ
ที่ผมสงสัยในช่วงของจังหวะตามน้ำแล้วกันนะครับถือว่าถ้าสิ้นเสียงระฆังก็ควรจะหยุด
ก็คือยั้งได้ควรจะยั้งแหละนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นจังหวะที่น้องยกไปพอดี
ยั้ง พอดี
นะครับยกไปแล้วแล้วระฆังตีก่อนมันทำให้อาจจะ เบรกไม่ทันจริงๆนะครับก็ต้องเข้าใจทั้งคู่นะแล้วฝ่าย เท่าที่เห็นคือเทิดไทยเล็กก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ป้องกันตัวเองอยู่ด้วย
แต่คือผมว่ามันก็โดนไม่ได้หนักมากอะพี่มันเป็นช่วงจังหวะนี้แค่นิดเดียวเอง เทอดไทยเล็กก็พยายามหลบออกมา
ถูกต้องก็น้องก็ไม่ได้ประมาทนะครับเอาเป็นว่าสรุปยั้งได้ควรยั้ง
ได้อยู่ โอเค
นะครับ
หรือไม่ก็ถ้ามันโดนจริงก็ขอโทษขอโพยกันในช่วงจังหวะนั้น
โอเค
คำถามถัดไปพี่เป็นช็อตในช่วงของยกที่2ครับ ปลายยกอีกแล้วครับพี่แต่ไม่ใช่สิ้นเสียงระฆังแต่ผมแค่จะถามว่าช็อตนี้โดนอะไรทำไมถึงล้ม
นี่ครับท่านผู้ชมจังหวะนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่มวยเนี่ยคนละกาดซ้ายกับขวาทางด้านเทอดไทยเล็กเนี่ยพยายามดูถ้าดูจากภาพช้าๆนะครับเนี่ยครับพยายามจะหวดซ้ายครับแข้งของทางด้านเทอดไทยเล็กเนี่ยไปโดนที่บริเวณสีข้างของเจ้าลาวสตาร์ซึ่งออกมาพร้อมกันกับลาวสตาร์ที่พยายามจะเตะไปในช่วงล่าง
อืม
นะคนหนึ่งยกซ้ายคนหนึ่งยกขวาแล้วเจ้าเทอดไทยเล็กเนี่ยด้วยความที่เตี้ยกว่าด้วยมันจะต้องเขย่งเตะ พอถูกคู่ต่อสู้อย่างลาวสตาร์เนี่ยเขี่ยไปบริเวณต้นขาเนี่ยมันทำให้เสียหลัก
อืม
และก็เสียจังหวะล้มลงไปนะครับหรืออาจจะคล้ายๆกับ
เป็น
วงการมวยอาจจะเรียกว่าเป็นหลักเหลี่ยมของ
หลักเหลี่ยม
ถ้าลาวสตาร์ตั้งใจที่จะเขี่ยให้คู่ต่อสู้ล้มก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ทางด้านลาวสตาร์ทำได้ดีด้วย
โอ้ถือว่าเตะเข้าพับใน
ก็ ถูกต้อง
ช่วงจังหวะที่เขย่งอยู่พอดี
ถูกครับ
มันเลยทำให้จังหวะเนี้ยดูเหมือนลื่นล้มไปตอนแรกผมคิดว่าลื่นหรือเปล่าแล้วผมย้อนมาดูจริงๆอะพี่แล้วก็เนี่ยเลยเป็นคำถามมาถามพี่ว่าเอาจริงๆเนี่ยเขาโดนไหม
คือถ้ามองจากภาพนะครับท่านผู้ชมโดนซึ่งต่างฝ่ายต่างโดนแล้วแต่ว่าจังหวะที่เตะนั้นคนหนึ่งโฟกัสไปที่บริเวณสีข้างเจ้าเทิดไทยเล็กเนี่ยโฟกัสไปที่บริเวณลำตัวแหละครับของทางด้านลาวสตาร์แต่ลาวสตาร์นะโฟกัสไปที่บริเวณต้นขาของเทิดไทยเล็กทำให้จังหวะมันโดนต่อโดนเนี่ยเทิดไทยเล็กนี่ที่ต้องเขย่งเตะอยู่แล้วด้วยเนี่ยทำให้มันเสียจังหวะแล้วก็เสียหลักสี่เหลี่ยมแล้วก็จังหวะล้มลงไป
อืม
ก็ได้กับคนละทีแหละแต่ว่าเสียอาการเล็กๆพี่น็อกถ้ามวยเนี่ยต้องบอกว่าเสียหน้าเล็กๆแล้วกันนะคำนี้
เสียอาการ เสียเล็กๆพี่นี่คือสิ่งที่ผมอยากรู้แล้วก็ท่านผู้ชมก็น่าจะอยากรู้ช็อตนี้เหมือนกัน
ครับ ก็ดีเป็นว่าเป็นคนละจังหวะแหละนะครับต่างฝ่ายต่างทำได้แต่ว่าโฟกัสบางจุดนั้นลาวสตาร์นั้นเตะไปที่ช่วงล่างทำให้คู่ต่อสู้อย่างเทิดไทยเล็กนั้นเสียหลักล้มลงไป
ช็อตสุดท้ายแล้วพี่ก่อนลาจากกันในเทปนี้นี่พี่ช็อตนี้ผมสงสัยเหลือเกินครับว่า ต่อยพลาดหรือลื่นอีกแล้วครับพี่
คือจังหวะนี้มันไม่ได้ลื่นครับเจ้าเทิดไทยเล็กพยายามจะโถมเข้ามาจิ้มด้วยหมัดซ้ายดูครับท่านผู้ชมนี่ครับจากภาพซ้ายพยายามจะจิ้มด้วยหมัดซ้ายแต่ลาวสตาร์ครับ ต้องชมไปที่ความเก๋านะท่านผู้ชมเป็นจังหวะเขาเรียกว่าเขี่ยขาหน้า
ครับ โอ้โห
มวยเนี่ยถ้าเริ่มมีกระดูกเริ่มมีประสบการณ์จะมีจังหวะแบบนี้แหละครับก็คือเห็นคู่ต่อสู้โถมเข้ามาลาวสตาร์พยายามจะเขี่ยขาหน้าเพื่อที่จะทำลายจังหวะของคู่ต่อสู้เนี่ยครับจังหวะที่เทิดไทยเล็กเนี่ยกำลังจะจิ้มลำตัวเลยแต่ว่าถูกเขี่ยขาหน้าทำให้เสียหลักไปหมดเลยเสียจังหวะไปหมดเท่านั้นยังไม่พอ ล้มลงไปด้วย
ใช่ครับ
นี่แหละเขาเรียกว่าหลักเหลี่ยมพี่น็อกอาวุธมวยสำคัญถึงแม้ว่าจะทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บไม่ได้แต่ทำให้ตัดแรงคู่ต่อสู้แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักล้มลงไปได้เหมือนกันนี่คือหลักเหลี่ยมครับไม่ใช่ล้มนะไม่ใช่ลื่นนะถูกเขี่ยขาหน้าดูดีๆครับแข้งขวาของลาวตา
ครับ ครับ
พยายามไปเขี่ยไปที่บริเวณพับในครับหรือว่าต้นขาขวาของทางด้านเทอดไทยเล็กทำให้เสียหลักล้มลงไปในจังหวะที่บุกเข้าหาเจ้าลาวสตาร์ครับ
โอ้ยหลักเหลี่ยมของลาวสตาร์ถือว่าเก่าประสบการณ์นะเนี่ย
มี IQ มี IQ ไม่ได้มีแรงอย่างเดียวนะ
เหมือนเมื่อกี้ไหมพี่จังหวะเหมือนคล้ายๆเมื่อกี้เลยไหม
คล้ายๆกัน
คล้ายๆเลย
จะย้อนกลับไปเหมือนจังหวะที่2คำถามที่2ที่พี่น้องถามพี่นั่นแหละ
ครับ
พยายามเล็งไปแล้วนะครับที่ต้นขาของทางด้านเทอดไทยเล็กพยายามจะเขี่ยขาหน้าทำให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะแล้วคนที่ล้มเนี่ยนอกเหนือจะ แหมเสียอาการด้วยนะยังเสียแรงที่จะต้องลุกขึ้นมาด้วยแล้วก็เสียจังหวะของตัวเองไปทั้งหมดเลย
ถือว่า พูดง่ายๆว่าตัดกำลังนะพี่
ถูกต้องครับถูกต้อง
นี่แหละครับคำถามที่ผมหยิบประเด็นมาถือว่าเป็นไฟ super bonus นะครับที่ผมพยายามที่จะคั้นออกมากับพี่จิ้งเพื่อมาวิเคราะห์ใน EP นี้นี่คือถือว่าเป็น EP แรกนะครับพี่ของ Max New Gen ของเรา EP ถัดไปนี่ผมบอกว่าคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์เนี่ยไม่เหมือนเดิม
ถูกครับ
ต้องบอกเลยว่าย้อนรอยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เอาไฟที่แบบเป็นกระแสณตอนนั้นมาพูดคุยแต่ประเด็นที่เหลือเนี่ยอาจจะไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วพี่อาจจะเป็นจังหวะของมวยน็อกที่ดีที่สุดหาที่ไหนไม่ได้ ผมจะอยากจะหยิบประเด็นเหล่านี้มาให้พี่จิ้งได้ วิเคราะห์กันหน่อยในอีกมุมมองหนึ่งเพราะว่าคนที่อยู่ในบรรยากาศตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้รู้อีกมุมหนึ่ง
ได้เลย ได้เลยครับ หรือว่าคนที่ดูผ่านหน้าจอทีวีอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศเหมือนภายในสนามเหมือนกับที่ผม
ถูกต้องครับ
นั่งบรรยายอยู่ขนาดนั้น
ใช่ครับ
ก็คืออย่างที่พี่น็อกเรียนท่านผู้ชมเลยครับอยากให้ติดตามกับ Max New Gen ของเราต่อไปเพราะว่าในแต่ละคลิปแต่ละช็อตที่เราจะนำมาเนี่ยเราจะมาพูดในสิ่งที่ทุกท่าน ที่ดูผ่านหน้าจอเนี่ยอาจจะไม่ทราบมาก่อนด้วยซ้ำ
ใช่หรืออาจจะมีคำถามตั้งแต่วันนั้นตลอดมาโดยไม่มีคำตอบ Max New Gen จะให้คำตอบได้ในวันนั้นเพราะว่าคนที่อยู่ในสนามจริงๆและบรรยายจริงๆเสียงเมื่อกี้คือ Pitching Max มวยไทย
ถูกต้องครับก็สุดท้ายท่านผู้ชมครับก็ฝากท่านผู้ชมติดตามครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแม็กมวยไทยของเราและติดตามซึ่งแม็กมวยไทยแน่นอนครับเราจะกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่ความสนุกผ่านหน้าจอทีวีอีกครั้งแน่นอนในรูปแบบการถ่ายทอดสดอย่าลืมติดตามผ่านทางเพจ
ใช่ครับ
Facebook ของแม็กมวยไทยหรือช่องทางออนไลน์อื่นๆไม่ว่าจะเป็น YouTube IG หรือ Instagram นะครับหรือช่องทางทุกช่องทางเลยของแม็กมวยไทย
รวมไปถึง TikTok ด้วย
ไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานแม็กมวยไทยของเราวันนี้ผมทั้งสองคนครับพี่น็อกแล้วก็ผมจิ้งแม็กมวยไทยครับก็ลาไปก่อนอย่าลืม
EP ถัดไปจะเป็นประเด็นเรื่องอะไรติดตามได้ที่รายการ Max New Gen สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
Max, we are Max, we are Max. Boom, boom, clap.